สวีดัสสวัสดีพี่น้อง พบพ้อกันกับช่องพ่อใหญ่ลี ลำเพลิน OFFiCIAL นะครับ มาแล้ว มาแล้ว มาอีกแล้วหนึ่งตัวอีแม่ใหญ่ โอ้ย สูตรใดก็พ่อนี่
ฮะ
สูตรมาแต่ไสอีกนี่ ฮะ
สูตรบักโกย
มาแต่ไส สูตรโกยมาแต่ไส
สะหวันนะเขต
ป๊าด ป๊าด ได้สูตรมาใหม่พี่น้อง
มันว่าอีก สูตรให้เบิ่งแหน่เด้อพ่อ
สูตรคอหรือสูตรมือหัวหรือหยังนี่
เบิดทีบ
โอ้
บ่แม่นแต่ลำโต
บ่แม่นแต่ลำโตครับพี่น้อง ได้มาใหม่แล้วเด้อ ได้มาใหม่แล้ว พร้อมแล้วพี่น้องนี่ พร้อมทำการแสดงแล้ว นี่ครับ มาผสมมือ มาเฮ็ดผสมมือคอมือหยังอยู่บล็อกนะครับพี่น้อง พร้อมการทำการแสดง ป้ายใหม่อีก โอ้ย พัวขึ้นแล้วครับพี่น้อง
ป้ายใดล่ะ
ป้ายค่ายบั้งไฟขุนแหลมบ่าวซอม ป๊าด อบต. มาเห็นมื้อนั้นว่า พ่อใหญ่ลี เจ้าระวังเจ้าเสียภาษีป้ายเด้อ เสียก็เสีย บ่ก็เสียปีละหมื่นล่ะเนาะ เว้าใส่เขาเฉยเนาะ เจ้าสิเอาจักบาทก็เอาตั๊วเนาะ
ผู้ใดก็ผู้ใหญ่บ้าน
ว้าย อบต. พุ้นแล้ว ท้องถิ่นพุ้นแล้วเนาะ
โอ้
ขึ้นป้ายบักอย่างดีไหมเนาะ เป็นมาตรฐานเด้นี่ เอา มื้อวานคือได้ยินข่าวว่าลองจูดเบิ่งอันนั้นอันนี้ จูดเบิ่งอีหยังมัน
ไส
มื้อวานมื้อก่อนนี่แหม
ลงมือ
ลงมือแบบใด
ลงมือปลุก ปลุกนั่นนั่นนั่น
มันเป็นมือหยัง
มันสิเป็นมือละ มือลำโต
เออ ว่ามันมือคอ
ไปจูดใส่ลำโต มันเป็นไอ้ขี้เกียจคือกันไหม อาฟะคือกันไหม
บัดนี้เจ้าคิดว่ามันมือหัว มือคอ
มาจูดใส่คอใส่หยังนี่ มันก็ มันบ่ คอนี่ก็ธรรมดา บ่มีขี้เกียจอาฟะ เอิ้นขี้เกียจ
มันคือกันบ่บัดนี้ จูดใส่กันแล้ว
ว่าแล้ว คัดออกแล้วมันก็บ่คือ
สรุปแล้วมันหลงหรือบ่หลง
มันหลง หลง แบบใส่แล้วบ่จืดน่ะนะ
อ๋อ
คือกันแล้วกับในถังนั่นนี่
ในถังมันนี่หยังบัด ในถังใหญ่ๆ นี่
ในนี่ลำโต โตถังน้อยถังจอกลอกนั่นก็สิเป็นลำโต มันบ่เบิดอันนี้ มันบ่เบิด ถังใหญ่ก็เลยเอาไปใส่หั่นซ่อมเบิ่ง
อ๋อ
บ่แม่นดอกแนวอื่น คันแนวอื่นมันสิแห้ง หัวก็แห้ง หัวสองก็แห้ง แต่ว่าคอนี่ซุ่ม คอกำลังเป็นอยู่นี่
โอ้ คอตินี่ พานตะแกรงเบอร์ใดเนี่ย
เบอร์ 7
โอ้ นี่ติว่าตะแกรงเบอร์ 7 ลืมไว้นี่
เออ
โอ้ ก็ซั่นได้เฮ็ดอยู่พุ้นแล้ว
เอาซั่นแล้วแล้ว
โอ้ย มาเฮ็ดอยู่นี่ล่ะ มันจั่งคือเฮ็ดบั้งไฟ ก็มาเฮ็ดอยู่บล็อกอยู่หยังตั๊วเนาะ ได้ป้ายได้หยังอย่างเงี้ย พุ้นน่ะ เอาพี่น้องผู้ใดอัดบั้งไฟรับจ้างเด้อ ได้ยินข่าวนี้แล้ว มาอัดบั้งไฟเด้อ อัดบั้งไฟรับจ้างให้พ่อแหลมนะ อันบั้งจักบาท ให้เพิ่นบั้งจักบาท
บั้งละ 100
บั้งละ 100 แทงฮูน้ำให้นำ 150 ติ
150 แทงฮูน้ำ
โอ้
ค่าแทง 50
ค่าแทง 50 บาท ค่าอัด
เออ น้อยหลายมาคุยกัน
เออ น้อยหลายมาคุยกันได้
คุยกันได้
เออ มา ผู้ซอยสันอยู่จังใดเนาะ ได้ยินข่าวแล้วก็มาอัดบั้งไฟให้ลาวนี่เด้อ
ลูกเพิ่นว่าอีกครึ่งชั่วโมงแล้ว ใหญ่
มื้อใดโทรตั้งหึง
โทรว่าหั่น
โอ้ ว่าหั่นเนี่ย
มาฮอด
โอ้ สรุปแล้วสิมาอยู่ซั่น ได้ยินว่าก็โทรหาอยู่ บอกว่ามาเฮ็ดให้ลาวเนี่ย ลาวบ่คิดต่ออยู่เด้เนาะ
อ้างอันนี้เจ้าบ่ได้ถาม
ท่านได้โทรหาดอก อ้างมันก็ยากทั้งสีข้าวสีน้ำ มันเป็นจังได๋ดอก คันมามันมานำกันหลายๆ เด้บัดนี้
เออ
มาโฮมกันเด้บัดนี้ ฝนก็ตกดีครับพี่น้อง ไคแน่มื้อเช้านี่ยายจื้นไปพามา รถเอาผ้าคลุมไว้หั่นติ รถเจ้า
รถคลุมบ่ฮู้เอาออกแล้วเด้
ฮะ เอาออกไป ไปไส ออกไปหยัง
เอาผ้าออก ไปกองอาญาไว้อยู่หั่นล่ะ
เอาออกให้หยัง
แต่ว่าเราเฮ็ดจังได๋ดอก
ก็บ่คลุมไว้หั่น
ได้เต่ามา มาปล่อยเต่าไว้หั่น
เตี้ย ปล่อยไว้ไสในสา
อยู่รถ
โอ้
อยู่เทิงรถ เอา เลยเอาลงไปใส่อัน อีหลงไว้
ปลาดุกตัวนั้นกินไป
บ่
คือบ่มานำเนี่ย
โอ้ย จักมันหลายอันหลายแนวก็เลยบ่ได้เอามา
โอ้ย บ่จับมาออมเนาะ โอ้ย เอามาออมบ่เป็นเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
อย่าเอาเพิ่มไปใส่กับมา มารุ่นเอามาออมนำ เอามาลาบ เอาสิลาบสู่กิน จะลาบแซ่บนะ
โอ้ย เอามาเอามา
ลาบปลาดุกไหม หาผักกินได้หลาย
ปลาดุกก็ได้เนี่ยเนาะ ปลาดุก ปลาดุก
โอ้ย ปลาดุกนา
ปลาดุกนานี่เนาะ
ดุกนาเนาะ ก็ซั่นเฒ่าข้าวมันไก่แล้วสิว่า โอ้ย ติดใจปลาดุกพ่อแหลม ถืกก็ถืกก็ได้
ว่ายังสั่งอีกอยู่ได้ไปพ้อกัน
เย้ ข้าวมันไก่
เอามาให้ได้ไปเพิ่นน่ะ
ข้าวมันไก่ติดใจปลาดุกพ่อแหลม
ก็เลยว่าเอาไปมาเลยบอก 100 เออ 100 ก็ไปเอามาบ่
เออ 100 ก็เอา
สิไปให้แม่เพิ่น
เออ เพิ่นว่าแม่
โอ้ย ให้กินซะ จะเอาขังไว้จะกินเลยเนาะ
ตัวนั้นน่ะ
มันลูก โอ้ย เอาเลยว่า
อย่าขายเด้อ อย่าขายเด้อ เอามาออมเด้อ
เอาออมใส่บักเขือใส่นั่น
แต่ว่าจูดลงไปก่อนเนี่ย เอามือข้อนี่จูดลงไป อยู่ที่ว่าได้มาไหมเนี่ย
เอาไปจูดเบิ่งได้แบบ
เจ้าจูดเบิ่งได้เทียไป
จูดเบิ่งหน่อย
เพิ่นว่า
จูดเบิ่งให้มันแล่นเด้
ฮะ
จูดเบิ่งบีบดีๆ ให้มันแล่น มันจั่งค่อยเป็นข้อ
มันก็ได้ซั่นล่ะเนาะ เพิ่นว่ามื้อนี้ล่ะ คันมันอ่อนเขาเจ้าว่ามันไหม้บั้งเบิด สำคัญที่มื้อนี้
โอ้ย อันนี้บ่อ่อนเลย
เอ้ย มันแข็งโลด มันดีโลด
มือโค้ง 4 ขีด
ฮะ
ลำโตโลหนึ่ง
มือบั้ง 4 ขีด
มือโค้ง 4 ขีด บ่อ่อน รับรองว่าบ่อ่อนเลย
มื้อนั้นมาซอยสันนั่นเนี่ย เอามาแล้วก็จะล้างจูดเบิ่งได้นี่ อัดมื้อนี้ มื้ออื่นจูดโลด ฝนออกเลย จูดอยู่นี่ละ โอ้ ผู้ใดมาเห็นป้ายก็คือสะออนเนาะ บ่าวซ้อมก็ได้เบิ่งคลิปแล้วก็ มื้อใดก็ถามหาคู่มื้อนี้เป็นจั่งใดพะนะ เป็นจั่งใด ก็รอเจ้าของเพิ่นมาขึ้นเนาะ ก็บ่อยากเอาขึ้นแล้ว บ่แม่นเจ้าของแหม แนวนี้มันต้องเป็นเจ้าของเพิ่นนี่จั่งมายกขึ้น นี่ยกได้ครับ ยกเป็นป้ายพิธีแล้ว พิธีการแล้ว มื้อวานเขาก็จูดตั๊ว
ใช่
มื้อวานเขาโทรกันไปเบิ่งอยู่ ซอยสันกับบักอาดจูดบั้งนั่นแหม บั้งคู่กันกับไปจับหางเขาเจ้า
เออ
บั้งคู่กันที่ไปจับหางกับเจ้าที่มาอัดอยู่นี่แหม
เออ
เขาไปจูด เขามาจูด ว่าท่านได้ถามข่าวกันอยู่ว่าเป็นจั่งใด เรียกว่าสิย่างให้อยู่ 220 ซั่นดอก มื้อนั้นได้ 240 โอ้ย 210 เนาะ ไกลกันโพด บักอาดว่า <laughs> บักอาดว่าบ่สูสีเว้ย ผู้หนึ่ง 315 ผู้หนึ่ง 210 ว่านี่แหม พะนะ เกินกันอยู่ 100 หนึ่งพุ้นเนาะ บ่สมศักดิ์ศรี บักอาดว่า อาดนอนบ่หลับเด้นี่ จั่งใดได้ไปพ้อสูตรมาจากฝั่งพุ้นฝั่งลาวเลย
แค่ว่าเห็นแต่พ่อเสียเงิน
โอ้ แกเลยโทรมาเลยติ
แต่พ่ออันนี้
แกทักมาเลยติ
เออ
โอ้
มาหาเจ้านี่
โอ้ พี่น้องทาง สปป.ลาวครับพี่น้อง พี่น้องฝั่งซ้ายเพิ่นเห็นเบิ่งในคลิปเนาะ
เบิ่งในคลิป
เบิ่งในคลิปเห็นแต่พ่อแหลมไปจูดไปไสก็มีแต่แพ้เขาเพิ่นว่า เพิ่นก็เลย โอ้ บ่ธรรมดาเด้อ บั้งไฟ
พอได้เงิน อยากให้พ่อได้เงิน
บั้งไฟฝั่งซ้ายบ่ธรรมดาเด้อ เขาเจ้าจูด
มีแต่ลำโตเพิ่น ลำโตก็ โอ้ย วัดมันขึ้นได้เหรอ
โอ้ย ลำตัวเจ้า ข้อยเว้าซื่อ
มันอยู่กับคอกับคางมัน
ข้อยว่าลำตัวนี่บ่มีผู้ใดเก่งเท่าเจ้าที่ข้อยเบิ่งแล้ว ประเภทลำตัวบั้งไฟ แต่ว่าบัดนี้เจ้ามาผิดอยู่คางอยู่คออยู่หัวมันนี่แหละ เจ้าเห็นบ่บั้งที่เจ้าไปเอามาน่ะ มันบ่ บั้งยังเบิด เจ้าเห็นบ่ นั่นล่ะ เจ้าว่าจั่งใดมันหนักบ่ เจ้าไปจับเบิ่ง ธรรมดาบั้งไฟสิบ่หนักปานนั้นเด้ มันสิไปอยู่ได้จั่งใดอยู่เทิงฟ้า มันก็เขียวลงมา บั้งไฟหนักปานนั้น มันสิลงลายใดก็ตาม จมลงมามิ่งมิ่งมิ่งคือเก่า มันบั้งมันยังเบิด หางก็ยังเบิดเนาะ แล้วบ่เลียจักเม็ดเนาะ
เออ
มันบ่มีมือเผาบั้ง หาหยังบัดนี้
เอาน้ำเต็มเลย
โอ้ นี่ละ เอาไปตากฝนก็ดึงเอาฮ่มแหน่ กระสังก็ดี เอาเข้ามาในฮ่มแหน่ โอ้ มื้อเช้าเขาเจ้าได้ปลาใหญ่ไหม 9 กิโลว่ะ
ปาด
ว่าสิซื้อไว้อยู่ เขาเจ้าซื้อก่อนกัน
โอ้
ว่าสิซื้อไว้แต่หมกอยู่ ปลาบึกไง
ปลาบึก
แม่น
คือหยังล่ะหึ
เขาเจ้าล่องน้ำ โอ้ ปลาสอนกลางลำซีพุ้นน่ะ
เหมือนไป อันนี้เขาเนาะ เขาอันตราย
เอ้ย น้อยเจือนไปซีดเบ็ดตากฝนบ่เนาะ แต่มันเอาฮ่มไปนำอยู่ดอก เพิ่นว่าสิไปส่องเบิ่งอยู่ ไปส่องเบิ่งมันยังจืดอยู่ จั่งใดก็ดีพี่น้องก็ขอฝากช่องพ่อใหญ่ลีลำเพลิน Official นำเด้อพี่น้องเด้อ ฝากติดตามกดไลค์กดซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้นำแน่ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะ ฝากไว้เท่านี้ซะก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวีดัส สวัสดีครับ